จะบอกว่าหมดเวลาร้องเดี่ยวแล้วล่ะ นะฮะจริงๆก็ให้เวลาเราแค่นี้นะฮะก็ต้องทำใจนะครับแต่ว่านะครับก่อนที่จะ จากกันไปนะครับวันนี้ก็คงต้องบอกก่อนแล้วกันนะว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับเดอะสตาร์มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะครับจนมาถึงรุ่นนี้นะครับรุ่นของผมนะครับแล้วก็ ไปจนถึงรุ่นน้องด้วยนะครับ น่ารักนะเนี่ยนะฮะก็ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับพวกเราเดอะสตาร์ ที่ยังเหลืออยู่นะก็คือตอนนี้ก็คือเดอะสตาร์สี่นะครับอยากเจอทุกคนหรือยังฮะ ผมว่าถ้าเสียงไม่ดังเขาอาจจะไม่มานะ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องแก้มน้องแก้มแฟนของน้องแก้มไปไหนครับ ตอนนี้น้องแก้มหลับไปแล้วครับเรียบร้อยนะฮะ อยากให้น้องแก้มตื่นนะฮะต้องเสียงดังกว่านี้นะครับได้ไหมฮะ อ่าอีกสักรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม โอ้โห คือ ถ้าเสียงขนาดนี้นะฮะแล้วไม่ออกมานี่ผมว่าแปลกแล้วนะฮะเพราะงั้นขอเชิญ เพื่อนๆน้องๆออกมาเลยครับผม ยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
โอ้โห
ยังอยู่
สวัสดีครับ
เห็นแล้วอ่ะ
สวัสดีพี่รุธค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีกันทำไมครับเราอยู่บนรถคันเดียวกันนะฮะ
สวัสดี ทักทายไงพี่
ครับผม นะฮะ ให้เขากรี๊ดก่อนนะครับ
มามา กรี๊ดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่มีเสียงร้องเพลงเรา
อ๋อ
นะครับนะฮะก็วันนี้นะครับพวกเราเดอะสตาร์สี่นะครับก็ไม่คาดคิดนะว่าจะมีโอกาสได้มาร้องเพลงด้วยกันอีก นะครับ
นานมากแล้วนะพี่นะที่ที่ไม่ได้มีการมา
ครับ ใช่
รวมกันสี่คนอย่างนี้
นะครับ
นานมาก
คือนานๆครั้งนะพวกเราจะได้มารวมกันนะครับใช่ไหมต้น
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
มีอะไรจะพูด
รสชาติที่ลงตัว <laughs> นะฮะก็ต้องบอกว่าดีใจนะครับเพราะว่าปกติแล้วอย่างน้องแก้มตอนนี้เนี่ยก็มีผลงานเรื่องละครเวทีนะครับเรื่องอะไรฮะ
ใช่ค่ะ ลมหายใจ The Musical ค่ะ
เรื่องอะไรนะครับ
ลมหายใจ The Musical ค่ะ
เออไปดูกันได้นะครับ
ครับ
ยัง
โอ้
เล่นถึงเมื่อไหร่ที่ไหนเหรอรัชดาลัย
รัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
ไม่ใช่ซอยสี่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> นะฮะครับก็
บัตรโอ๊ยตายละ
ลอย
จริงเห
อะไรนะ
กระทง
รอคะ
จริงเหรอฮะ
บัตรน้องถามว่าบัตรราคาเท่าไหร่มีหลายราคามีหลายราคาค่ะ
ครับน้องแก้มแจกฟรีครับผม อ่า
เพราะว่าที่พี่แจกฟรีเพราะพี่รุธจะเป็นคนเลี้ยงนะคะ
อ่า ใช่ นะครับ แล้วก็ก็พวกเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ร้องได้ร้องเพลงร่วมกันเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยพวกเราก็เลยอยากจะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
มีสักเพลงหนึ่งนะเอาสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
นะครับ
แล้วก็เหลือสี่คนสุดท้ายของเด็กนะครับ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เพลง intro เดอะสตาร์นะ
เพลงบิวมากนะคะ
ใช่นะครับมา
เฮ้ยขอบขอบคุณกันดีกว่า
อ่า
วันนี้พวกเราสี่คนคงไม่ได้มารวมกันนะครับถ้าเกิดสมมติอ่าไม่มีวันลอยกระทงนะดวงจันทร์ก็สวย
พูดใช่ฮะ ครับ
ได้
คนก็น่ารัก
ใช
ครับ
่
คนจัดงานก็ยิ่งน่ารักใหญ่เลยทำให้พวกเราได้มาเจอกัน
ครับผม
ต้องขอบคุณผู้จัดงานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่นี่ค่ะที่
ครับ
ให้โอกาสพวกเราได้มาร้องเพลงในวันนี้ด้วย
ใช่แล้วนะฮะ
ครับแล้วก็ฝากไว้ลอยกระทงเนาะก็เที่ยวกันให้สนุกแล้วก็ปลอดภัย safe safe ไปก่อนนะครับขอให้ดูแลตัวเองแล้วก็เด็กๆน้องๆนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็เที่ยวเสร็จก็รีบๆกลับบ้านพ่อแม่เป็นห่วงครับผม
พรุ่งนี้เปิดเทอมหรือยังจ้าเปิดเทอมหรือยัง
เพราะงั้นพรุ่งนี้ต้องทำอะไรครับ ไปโรงเรียนหรือเปล่า
ไม่ไปเรียน
ไม่เรียนนอนด้วยนะ
ไม่ไปเหรอ
คนคนนี้บอกว่าไม่ไปเรียน
จะดีเลยฮะนะก็ไหนๆพวกเรามารวมกันแล้วนะครับพวกเราก็มีเพลงพิเศษนะครับ เป็นเพลง
ค่ะ
ครับ
เป็นเพลงรวมนะฮะซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยต้องมีนะต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากสนุกกันไหมฮะ
ใช่